นี่หนังเด้อนี่ หนังต้มแล้วสิแกงใส่เหล็ก แกงใส่ขี้เหล็ก อันนี้ต้นหอมผักชี แกงใส่กัน แล้วยายจะหั่น พี่จำลองก็สิหั่นเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อมากินนำกัน หั่นหนัง ต้มต้มพร้อมกันกับขี้เหล็กมันก็เลยเป็นดำๆพี่น้อง เพราะขี้เหล็กมันดำเนาะ ต้มมาแล้วล่ะจากตลาดนะ เปื่อยแล้วแต่ยายมาต้มอีกเทื่อรอบสอง ยายก็กินจั่งซี้ล่ะ กินป่าๆดงๆไปเนี่ย ยายเป็นคนโบราณ ยายจำลองสิแกงแบบโบราณให้พี่น้องเบิ่ง นี่หนัง หนังวัวหนังควาย เขาทำสะอาดแล้วเขาต้มมาเรียบร้อย มาแกงใส่ผักขี้เหล็กพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดอยากผู้ใดมัก ผู้ใดเคยกิน ก็รู้สึกว่าแซ่บ ผู้ใดบ่อยากผู้ใดบ่มักก็แม่นบ่แซ่บ เด็กน้อยสมัยใหม่ก็กินบ่เป็น ยายจำลองเป็นคนโบราณ กินเป็นพี่น้อง อืม เมื่อกี้มันก็สีเหลืองๆโอ้ยหุ้ยแล้วมาต้มใส่ขี้เหล็ก ต้มใส่กันกับขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่เพิ่นก็ต้มมาจากตลาด น้ำนึงแล้ว ยายก็มาต้มอีกน้ำหนึ่ง เป็นสอง แต่ว่าให้มันจืดแห้งหลายมันสิบ่แซ่บ ตัวนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง แม่ก็สิเอาไปแกงได้บัดนี้ เดี๋ยวสิพาไปแกงเด้อ เอาไปแกง ปั้นยานางได้พี่น้อง แกงขี้เหล็กต้องใส่ยานางพร้อม น้ำยานาง แกงขี้เหล็กใส่ยานางน้ำเด้อพี่น้องเด้อแกงอีสาน แบบโบราณ เอาอีกก้อนสิบ่พอมันหน่อย ขุ่นครับ แม่นางกะเขียวขี้เหล็กกะดำขี้เหล็กกะเขียวพี่น้อง มันแกงก็เป็นดำๆผู้บ่เคยกินก็บ่รู้จักอะเนาะ เนี่ย อู้คักขนาดเลย เดี๋ยวสิใส่ตำพริกใส่ข้าวเบียร์ ปั้นข้าวเบียร์ได้พี่น้องบัด ปั้นข้าวเบียร์ใส่ ข้าวเบียร์ก็ใส่คือกันน่ะ ปั้นเรื่องพริก <laughs> ล้างแล้ว พริกบ่ต้องให้แหลกหลาย แกงคือกันล่ะกับหน่อไม้พี่น้อง ใส่ปลาร้าปลาแดกด้วยพี่น้องนี่น้ำปลาร้า ใส่ไปเลย เนี่ย เดี๋ยวก็กินได้แล้ว เป็นสิละพี่น้องแกงขี้เหล็ก ผู้ใดบ่รู้จักอ่ะ บ่อยากอะเนาะ ดำเขาพาพ่อแม่เขาพากินแต่เกิดมาเด้อพี่น้อง คนโบราณกินแกงขี้เหล็กเป็น คนบ่โบราณก็กินบ่เป็น นี่ก็คือชูรสเด้อพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่พอดี ข้าวเบียร์ก็บ่ใส่หลายข้าวเบียร์ก็ใส่จักหน่อย เดือดบัวบัวแล้วพี่น้อง นี่กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้บัดผักชีลาวบ่แม่นผักชีหอมเด้อ ต้นหอมผักชี ผักชีลาว ใส่แกงขี้เหล็กน่ะมันจะแซ่บ ผักนางตูบ่มีก็บ่ใส่ แต่ว่าขาดต้นหอมกับผักชีลาวบ่ได้ เนี่ย แซ่บแล้วเนี่ย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ เนี่ยแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเนี่ย อ่อมขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก เอิ้นว่าอ้อมก็ได้เพราะว่ายายใส่ข้าวเบียร์นำ แซ่บน้ำกันจ้าแซ่บๆน้ำกัน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ